สวัสดีครับ เอ็ม เอ เซอร์วิส แอนด์ โซล่าเซลล์ นะครับสำหรับชุดที่เห็นนี้นะครับเป็นระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ขนาด 5.5 แรงม้านะครับใช้แผง 450 วัตต์จำนวน 18 แผ่นนะครับชุดนี้ติดตั้งอยู่ที่อำเภอวัดสิงห์จังหวัดชัยนาทนะครับสำหรับชุดนี้นะครับโครงสร้างสวยๆนะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์หน้า 4 นะครับฐานรากเป็น ตอม่อนะครับเรียบร้อยสวยงามนะครับแล้วก็พิเศษขึ้นมาก็คือบ่อนี้นะครับลูกค้าต้องการที่จะมุงในส่วนของเมทัลชีตก่อนนะครับก็ให้ทีมงานของเรานะครับจัดการมุงให้เรียบร้อยก่อนนะฮะที่จะ นำในส่วนของแผงขึ้นไปติดตั้งนะครับเพราะว่าด้านล่างนะครับมีโครงการที่จะนำอุปกรณ์นำปุ๋ยนำยามาเก็บไว้นะครับก็จะได้กันฝนได้ 100% นะครับด้านข้างก็เดี๋ยวทางลูกค้าอาจจะมาก่อในส่วนของผนังขึ้นมานะครับเพื่อกันฝนอีกทีหนึ่ง นะครับแล้วก็พอเราติดตั้งในส่วนของเมทัลชีตเสร็จนะครับเราก็จะใช้ในส่วนของรางหรือว่าเรียวนะครับขึ้นไปจับยึดบนหลังคานะครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะครับเหมือนเราติดตั้ง ระบบ on grid นะครับกับ หลังคาบ้านเรานั่นแหละนะฮะอุปกรณ์ก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับกับชุดนี้นะครับโครงสร้างค้ำยันแข็งแรงสวยงามแบบนี้นะครับ นะฮะ นะครับวันนี้นะครับเราก็เข้ามา maintenance นะครับหลังการติดตั้งให้กับทางลูกค้านะครับเนื่องจากว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับแล้วก็มีในส่วนของมดนะฮะเข้าไป อาศัยทำรังนะครับก็ฝากดูแลนะครับสำหรับตู้อินเวอร์เตอร์นะครับช่วงหน้าฝนเนี่ยในตู้เขาจะอุ่น นะครับแล้วก็ บริเวณโดยรอบนะครับก็จะมีฝนตกมดเขาก็จะหนีขึ้นไปทำรังนะครับในตู้อินเวอร์เตอร์ของเรานะครับทำให้อุปกรณ์หรือว่าอินเวอร์เตอร์เกิดความเสียหายได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรื่องนี้ก็นะฮะฝากดูแลนะครับสำหรับท่านที่ ติดตั้งในส่วนของ ระบบสูบน้ำพลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์อะไรประมาณแบบนี้นะครับมีกล่อง control มีตู้ไฟนะครับก็ลองนำไปใช้กันดูนะครับนำลูกเหม็นนำยานำอะไรเนี่ยครับไปใส่ไว้ในตู้นะครับเพื่อ ป้องกันมดป้องกันจิ้งจกอะไรพวกนี้นะครับก็จะลดความเสียหายของเราได้นะครับชุดนี้นะครับ เป็นปั๊มขนาด 5.5 แรงม้าท่อออก 3 นิ้วนะครับ หย่อนกันไปทั้งหมด 5 ท่อนนะครับใช้แบบ 3 ใบพัดดูน้ำที่ออกนะฮะ เป็นลำแน่นๆท่อแบบนี้นะครับ นะฮะ นะพุ่งเป็นลำแบบนี้เลยสวยๆนะครับสำหรับชุดนี้ นะครับน้ำแรงมากนะครับชุดนี้เราติดตั้งกันไปประมาณ 2-3 เดือนแล้วนะครับ นะฮะก็ มีมดเข้ามาเยี่ยมเยียนนะฮะก็เลยต้องแวะเวียนเข้ามานะครับดูแลหลังการติดตั้งให้กับลูกค้านะครับ นะสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับที่ทีมงาน MA Service and Solar Cell นะครับโทรกันมานะครับที่เบอร์ 0815968826 นะฮะก็สอบถามกับช่างเอกได้เลยนะครับขอบคุณมากครับผม